วิธีเข้าเทรดทำกำไรโดยใช้เทคนิค อาร์ เอส ไอ Divergence ผู้ที่หัดเทรดควรรู้ หนึ่ง เราต้องศึกษาและมองกราฟให้ออกก่อนว่าช่วงเวลาที่ผ่านมากราฟวิ่งมาในลักษณะไหน เทรนขึ้นหรือเทรนลงไซด์เวย์ออกข้างหรือไซด์เวย์ขาขึ้นหรือไซด์เวย์ขาลง สอง เมื่อเรารู้รูปแบบการวิ่งของกราฟแล้ว เราก็ต้องสันนิษฐานว่ากราฟวิ่งมาแบบนี้มีโอกาสวิ่งไปแบบไหนต่อได้บ้าง อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึง เช่นเราสังเกตเห็นว่ากราฟเป็นเทรนขึ้น หรือเทรนลงมานานมากแล้วกราฟมีโอกาสที่จะพักตัวเข้าสู่ไซด์เวย์ในอีกไม่ช้า ถ้าเห็นแบบนั้นรอสัญญาณ อาร์ เอส ไอ Divergence แล้วเทรดได้เลย สาม เราต้องรู้ก่อนว่าจากที่ศึกษาและทดลองเล่นมา ตัวเราชอบเทรดกราฟลักษณะไหนเราต้องเลือกรูปแบบกราฟที่เราถนัด โดยสังเกตว่าเวลาเทรดกราฟลักษณะไหนได้กำไรบ่อยหรือชนะบ่อย เช่นเราชอบเทรดกราฟไซด์เวย์ ถ้าเห็นกราฟเป็นเทรนก็อย่าไปฝืนเทรดสวนเทรน เพราะอาจจะได้มาติงเกลเยอะเกินวงเงินที่มีจนล้างพอร์ตได้ สี่ เลือกเทคนิคเทรดให้เหมาะสมกับสภาวะกราฟนั้นๆ ถ้าเรายังไม่เก่งพยายามอย่าสวนเทรน เช่นเราสันนิษฐานว่ากราฟปัจจุบันอาจกำลังเข้าสู่ไซด์เวย์ เราก็ใช้เทคนิค Stochastic หรือ อาร์ เอส ไอ Divergence แล้วใช้ระบบลงทุนแบบมาติงเกลก็ได้ ห้า กราฟในแต่ละวันวิ่งไม่เหมือนกัน เลยบอกช่วงเวลาเทรดไม่ได้ว่าควรเทรดช่วงไหนของวัน หก แนวคิดในการลงทุน เทรดไบนารี่ออปชั่น ลงทุนอย่างไรให้ได้ผลกำไรระยะยาว สมมุติว่าเรามีทุนที่พร้อมจะเสียอยู่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ให้เราแบ่งเงินออกเป็นสี่ชุด ชุดละ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ แล้วนำเงิน ยี่สิบห้า ดอลลาร์ไปเทรดทำกำไร โดยตั้งเป้าหมายกำไร กำหนดเทคนิคที่จะใช้ กำหนดมาติงเกลให้เหมาะสมกับความสามารถของเรา และมีวินัยต่อการเทรด เทรดถึงเป้าหมายแล้วควรหยุดเล่น ทำเป็นตารางวัดผลรายเดือนด้วยจะดีมาก จะได้รู้ว่าได้กำไรหรือขาดทุน ยกตัวอย่าง เช่นเรามีทุน ยี่สิบห้า ดอลลาร์เทรดทำกำไร แล้วได้กำไรมาสักสิบดอลลาร์ ให้เราถอนทุน ยี่สิบห้า ดอลลาร์ออกมาก่อน แล้วนำกำไรที่ได้มาสิบดอลลาร์นั้น เอาไปทำกำไรต่อ เพื่อป้องกันการสูญเสียทุน และกำไรที่ได้มาทั้งหมด เพราะสภาวะกราฟแต่ระยะช่วงเวลา เราไม่สามารถคาดการณ์ให้มันถูกตลอดได้ หรือถ้าเจอสภาวะกราฟที่ไม่เป็นใจ อาจทำให้เราเสียทุนทั้งหมดได้ ถ้าเราแบ่งทุน แล้วเอากำไรทำกำไร จะทำให้เราได้กำไรอย่างสม่ำเสมอ ที่ให้ทำแบบนี้เพราะเราต้องหาวิธีป้องกันสภาวะกราฟที่อาจทำให้สูญเสียทุนของเรา สภาวะกราฟที่โหดร้าย หรือไม่เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ หรือเราวิเคราะห์พลาดเอง ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากระบบการบริหารเงินทุนของเราเอง หลังจากนั้นให้เราใช้กำไร สิบ ดอลลาร์ทำกำไรต่อ เมื่อทำกำไรได้ประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ ก็ถอนกำไรเก่าออก หรือใช้กำไรใหม่ที่ได้มา สิบ ดอลลาร์นั้น ไปเทรดทำกำไรต่อโดยที่เราจะไม่ไปยุ่งกับกำไรเก่า ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกำไรใหม่ล่าสุดของเราล้างพอร์ตลง เท่ากับว่าเราจะขาดทุนเพียงแค่ สิบ ดอลลาร์เท่านั้น เพราะเราใช้กำไรทำกำไร จึงลดความเสี่ยงในการเสียทุนได้ หลังจากนั้นให้หยุดเทรดในวันนั้น แล้วรอเทรดวันถัดไป ข้อมูลเบื้องต้นเป็นแค่แนวทางเท่านั้น เราสามารถกำหนดเป้าหมายกำไรเองได้ตามความสามารถ ไม่จำเป็นต้องเหมือนตัวอย่างทั้งหมด ทำไมเราถึงต้องแบ่งเงินเป็นสี่ชุด เพราะว่าบางครั้งเงินสี่ชุดของเรา ถ้าทำเป็นชุดเดียวแล้วเทรด เราจะกำหนดมาติงเกลให้เหมาะสมกับทุน เช่นเรามีทุนทั้งหมด หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เราตั้งเป้าหมายของวันนี้ว่าจะมาติงเกลแค่สามไม้ติด โดยที่ไม้แรกลงเงิน สิบ ดอลลาร์ ไม้ที่สองลงเงิน ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ไม้ที่สามลงเงิน หกสิบสาม ดอลลาร์ รวมทุนที่จะต้องใช้คือ สิบ ดอลลาร์ บวก ยี่สิบห้า ดอลลาร์ บวก หกสิบสาม ดอลลาร์ เท่ากับ เก้าสิบแปด ดอลลาร์ ซึ่งถ้าช่วงที่เรากำลังเทรดอยู่แล้ว เจอกราฟแบบไม่เป็นใจ จังหอวันนั้นมาติงเกลไม้ที่สี่ได้ แต่เรามีทุนมาติงเกลแค่สามไม้ จำนวนมาติงเกลเกินทุนที่มีจะทำให้เราล้างพอร์ตได้ เพราะฉะนั้นเราจึงแบ่งเงินออกเป็นสี่ชุด เพื่อที่จะรักษาทุนทั้งหมดไว้และจะได้เทรดอย่างเป็นระบบ เจ็ด การเทรดแบบสไนเปอร์ เราจะใช้กำไรที่ได้จากระบบการบริหารเงินข้อที่หก เอามาลงทุน และต้องแบ่งกำไรที่เราพร้อมจะยอมเสีย เพื่อให้เราเกิดความรู้สึกกล้าเสี่ยง กล้าที่จะกด จะได้ไม่ลังเลและไม่กดดัน แล้วควรตั้งเป้าหมาย ว่าจะยิงสไนเปอร์ให้ชนะกี่ครั้งติดกันถึงจะหยุดเทรด ส่วนตัวแนะนำมือใหม่ให้ยิงสไนเปอร์ ชนะสองครั้งติดและชนะสามครั้งติดควรพอได้แล้ว แต่ถ้ากราฟสวยน่าเทรดก็เทรดชนะห้าครั้งติด แล้วก็ถอนได้เลย ถือเป็นโบนัสในความกล้าเสี่ยงของเรา แปด เราจะเทรดเฉพาะคู่สกุลเงินเท่านั้น และควรเลือกคู่เงินที่ให้ผลตอบแทน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพื่อให้การมาติงเกลของเรานั้นได้กำไร ถ้าต่ำกว่าที่แนะนำยิ่งมาติงเกลยิ่งขาดทุน เก้า ควรเทรดเฉพาะวันจันทร์ตอน ห้านาฬิกา เป็นต้นไป จนถึงวันเสาร์เวลา สี่นาฬิกา เพราะเป็นเวลาที่ตลาดคู่เงินเปิดทำการเป็นปกติ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้เข้าใจก่อนลงเงินจริง ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรด